หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ครับมีการขุดหลุมทำหลุมดักปลา มุดไปเอาขี้ตมในสระลึกๆเข้ามาโปะไว้เพื่อเป็นกับดัก สำหรับปลาในรอบนี้ครับ ผลงานรอบนี้จะเป็นเช่นไรพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ มากันครับเช้านี้ หลุมดักปลาเราได้ผลอีกแล้วนี่ครับ เรามีปลาดุกครับ ดู ยะ มีปลาช่อนด้วย ปลาช่อนน้อย ยังไม่ตาย เว้ย ยังมีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูลุ้นๆครับ เพราะตรงนี้นี่ ปล่อยน้ำลงสระ แล้วก็ปลาเขาจะมาเล่นแต่ฝั่งนู้นเงียบกริบ ขึ้นแต่ฝั่งนี้ นะ พอได้ลุ้น เดี๋ยวเก็บใส่อันนี้แป๊บหนึ่งครับ ฮึบ ที่อื่นเขาจับปลาขอนกันแล้วครับที่นี้ยังทำหลุมดักปลาอยู่เลย ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก โอ้ยโอ้ย น่าจะเป็น หมอกช่วงเช้าเลยครับก็เลย ไม่แห้งตายด้วย เพราะว่า เมื่อเช้านี้หมอกลงแรงมาก เขาแสดงว่า ทั้งวันวันนี้นี่ อากาศน่าจะร้อนนะครับ น่าจะมาช่วงเช้าๆมั้งเนี่ย ขึ้นมาหน่อย ใจ ปลาดุกปลาดุก ดินคือแท้ ปากเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย ปลาดุกเนี่ย ตัวเล็กๆนี่แหละครับ โอ้โห อย่า นี่แหละครับผม เนื้อ ปลาหมอเอ้ย ปลาช่อน นี่แหละครับผม อยู่ประมาณนี้ ครับหลุมดักปลา ที่เก่าเวลาเดิม เดี๋ยวไปดูพี่เขาก่อนเห็นว่ายกอะไรเจออะไรไม่รู้เมื่อกี้ไปกันครับ เช้าแบบนี้ครับ ดูผลงาน เดี๋ยว โอ้โห มองเห็นแล้วเปล่า
ไม่เคยเห็น
นี่ครับ เห็นไหมฮะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยมั้งนี่ ใช่ไหม
สองตัวหรือเปล่า
สองตัวครับ นั่นก็คืองูครับผมแล้วก็ได้กบตัวหนึ่ง นี่
กบตัวสองตัวหรือเปล่า
สองอ่ะ เออฮะ หมานมากรอบนี้ดูดิครับ ตัวใหญ่ๆ งูอะไร ดูดิครับ งูครับงู เทเลยนะ
ที่
งูมันออกไหม
ออก
พี่จะจับยังไงอะ เทแล้วครับผม มาแล้วครับหางูมาแล้วครับ ลงไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวกลางๆ อันนี้พี่ใช้เหยื่ออะไรครับ ใช้เหยื่ออะไร ปลาเน่าเหรอ
ไม่
ไม่
วางเฉยๆตรงทางออก
อ๋อ
ไอ้โย
งูอะไรสีแดงไง
ไม่รู้
<laughs> นั่นจะเอาละ ออกแล้วครับผม งูสามตัว นี่ ผลงาน งูสามกบสอง ไหนนานี่ป่ะ อยู่ที่สูงนะงู โอเคครับผม กับผลงานหลุมดักปลา เช้านี้ครับ ได้พอได้หนึ่งมื้ออยู่ แกงใส่เผือกใส่มันนะแม่ชอบชอบเลย ใส่ปลาดุกจริงๆมันต้องตัวใหญ่แต่มันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราดูจับปลาคอนต่อไปครับหรือว่าก็ปลาหลุม อาจจะมีกันมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอ๋อดูผลงานของพี่เคด้วยนิดนึง กับกบ2ตัว ส่วนงูเราปล่อยไปแล้วนะครับไม่ได้ ฌาปนกิจนะครับไม่ได้ทำให้ตายนะครับ ไหนดูกบนิดนึง นี่ครับผลงานกบครับ นี่2ตัว นี่ครับผมกบนะครับ ส่วนงูเราปล่อยนะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ <laughs> โอเคครับผมนี่แหละครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่